ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทากินายโยอัญชเลกรณโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติภาหุงสหัสมปิเนมิตสาวุตันเทเรเมกรังอุติตโกรัสเสนมารังทาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังกรานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโกรัมปนารวกมากมทาตยากังเทสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังกรานินารากิริงกจวรังอติมาตโวกัง วากิจากวัชเนวัสุธารุนันตังเมตัมโบเชกเวตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังกรานิโอเกตกากมติหัตตสุธารุนันตังดาวันติโยชนะปะทังกุริมารวันตังเยเทวิสังกตมันชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังกรานิกาตวานการธรรมตรังเยวคาปินยาเจนจตุตวชนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิตินาชิตวา เตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตงวาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนิน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทภุชคังวิพุตังมาเอเตงโบเตนะเทระภุชเกนะตมาปยัน เอโตปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกังอตินติภุชเกนะสุทัตตา พระมังวิสวนิจติเมติปกาทิตานังยาคเตนวิตินาชิตวามุนินโทตันสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาภิพนชยมัง อัตตคาทายโยวาจโนตินติเนสรเต เทยตวานเนกเวเวทานิจุปตวานิโมขังสุขอภิกมายนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสาปปานินางโปเรตวาปารมีสาปาปาโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหยชยาสุชยมังกเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตเวโกกเรอภิเสเกสาปโบทานังอาคาปัตโตปโมทติสุนา เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลไร่น้อย มีบ้านพุทธมุพุทธนิคมหมู่สิบเอ็ด นิคมพัฒนาหมู่สิบแปดบ้านคอเหนือ โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านอบต และก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุทั้งหลายและกรรมการหมู่บ้าน ที่ได้มาร่วมกันทำกิจกรรม คำว่ากิจกรรมก็คือที่เรามารวมกัน ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่วันนี้ ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกัน ที่มาร่วมกันนี้มีจุดประสงค์และอานิสงส์อยู่สองอย่างหนึ่ง ด้วยความสามัคคีดังบาลีที่ว่าสุขาสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงเป็น หมู่คณะนำมาซึ่งความสุขความเจริญ สองกตัญญูกตเวทีดังบาลีที่ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีญาติโยมทั้งหลาย ที่เรามานี้มีอยู่สองอย่าง ความสามัคคีวันนี้อาตมาเห็นแล้วชื่นใจในส่วนที่ญาติโยมพ่อแม่ ปู่ย่าตายายทั้งหลายที่ท่านได้ เสียชีวิตลงไป และได้มาทำบำเพ็ญบุญกุศลที่วัดนิคมกิติยารามแห่งนี้ถ้าท่านยังไม่ไปไหนท่านก็จะมองดูว่าลูกหลานพ่อแม่ทั้งหลายนี่แหละที่มาร่วมกันทำกิจกรรมนี้ท่านก็จะชื่นใจในส่วนหนึ่งเพราะว่าการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเนาหรือว่าไหลสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นงานบุญงานบุญในช่วงหนึ่งในวันสงกรานต์เพราะงานบุญมีอยู่สิบสองเดือนถ้าเรามีโอกาสได้ทำทุกเดือนก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแก่เรา อย่างเช่นเดือนหนึ่งบุญเข้ากรรม เดือนสองบุญคูณลานเดือนสามบุญข้าวจีเดือนสี่บุญพระเวทเดือนห้าบุญสงกรานต์เดือนหก บุญวันวิสาหรือว่าบุญบั้งไฟก็แล้วแต่บางพื้นที่ เดือนเจ็ดบุญสัมหะบุญชำระคือเรานิมนต์พระไปสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ในหมู่บ้าน เป็นสิริมงคลนี้บุญสัมหะเดือนแปดบุญเข้าพรรษา เดือนเก้าบุญข้าวประดับดินเดือนสิบบุญข้าวสากเดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาและเดือนสิบสองบุญกฐินเรามีโอกาสได้ทำบุญเดือนนี้เป็นเดือนห้าญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกัน มาเยอะพอสมควรถือว่าเราได้แสดงออกถึงความสามัคคี หมู่บ้านใดมีความสามัคคีหมู่บ้านนั้นก็จะมีความเจริญความก้าวหน้าในส่วนหนึ่งและประการที่สองคือแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนคุณ ญาติโยมทั้งหลายผู้ที่อายุยังไม่ถึง หกสิบเจ็ดสิบหรือแปดสิบ หรือว่าลูกหลานบางคนอายุน้อยก็มีโอกาสได้มาขอพรนะคุณตาคุณยายที่มีอายุแปดสิบเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบขึ้นไป เราก็ขอพรรดน้ำดำหัวท่านให้ท่านให้พรเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นมงคลแก่ชีวิตแก่ครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นที่ท่านทั้งหลายที่มานี้อาตมาก็ชื่นใจในส่วนที่ญาติโยมได้มาร่วมกันทำกิจกรรมในกิจกรรมหนึ่งในบุญวันใดวันหนึ่งในช่วงสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีจะได้สืบทอดต่อๆกันไปชั่วลูกชั่วหลาน เพราะว่ามีคำหนึ่งเขาบอกว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ทำทีท่าละไม้คล้ายแม่พ่อผู้ใหญ่ดีเด็กก็งามตามเรากอผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บอพอๆกันเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มานี้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นผู้นำที่ดีพากันมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นประเพณีให้ลูกให้หลานได้สืบทอดได้ทำต่อไปถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นมงคลวันนี้อาตมาภาพก็ไม่พูดมากจนเกินไปเพราะว่าบางท่านก็ร้อนอากาศก็ร้อน สุดท้ายขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีพระเจ้าใหญ่พุทธมงคลอุบลมิ่งโมรีที่ประดิษฐานอยู่ศาลาการประเรียนชั้นที่สองวัดนิคมกิติยารามบุญกุศลที่คณะสงฆ์วัดนิคมกิติยารามได้ประพฤติปฏิบัติมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติและได้ทำในวันนี้ บุญกุศลที่ญาติโยมให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามาในอดีตชาติปัจจุบันชาติและได้ทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะภารวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษาให้ญาติโยมทั้งหลายให้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัตถวันตรายใดๆอย่าได้มาพ่องผ่านให้เจริญยิ่งด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมประกอบไปด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จผลดังกำมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกผู้ทุกคนทุกประการเทอญ
พอพอกันบ่ล่ะหรือแล้วแต่เบิดนี้ก็จบ
กันยังว่ากันยังว่า
เอาแล้วพอแล้วมาทางนี้เอาต่อคิวทางนี้ สองนางนี่ยังหกสิบหรือยังเนี่ย
ปีหน้าค่ะ
<laughs>